ครับ สวัสดีครับ ผมแอน JTC นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาส่งงานท่ออีกหนึ่งใบนะครับ เป็น ท่อ spoon นะครับ spoon ไทเทเนียม สำหรับ Jazz GK นะครับ นี่ฮะ อันนี้ทำเป็นชุด kit ไทเทเนียมหมดเลยนะครับ หน้าแป้นก็จะเป็น ไทเทเนียมครับ แล้วก็ ขนาดท่อเราใช้ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วเป็นการดัด CNC นะครับไร้รอยคอดครับ ใบนี้วัสดุนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับ ไทเทเนียมแท้ๆนะครับ ตัวหม้อก็จะเป็นการ เคลือบผิวให้มันดูด้านๆนะครับ นี่ฮะปลาย spoon จุดยึดครับเหมือนเดิมครับ JTC ก็จะแน่นหนาครับ นี่นะครับ ส่วนตรงเพจนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ เป็น นี่ฮะ เป็นเพจไทเทเนียมนะครับ เราให้มันตัดกันกับตัวหม้อนิดนึงนะครับ ด้วยการ ใช้เป็นเพจผิวเงานะครับ แล้วก็เลเซอร์ครับ นี่ฮะ อันนี้จะบอกรุ่นนะครับ แล้วก็บอกรถ แล้วก็บอกรุ่นเครื่องยนต์ด้วยนะครับ สวยงามมากนะครับใบนี้ สนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับ ที่ เพจ JTC Titanium นะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับใบนี้ ขอบคุณมากครับ